สวัสดีพ่อแม่พี่น้องป้องปายคือเก่าเด้อครับเด้อ มื้อนี้เฮาก็สิพามากินข้าวกินน้ำเด้อครับเด้อ มื้อนี้เฮาได้ตำส้มบักหุ่งเด้นี่ โอ้ย เป็นตาแซ่บแฮงเด้อครับนี่ ตำส้มบักหุ่งกับปิ้งไก่เด้อนี่ พุ้น ปิ้งไก่หอมๆเลย ขาดบ่ได้ข้าวเหนียวเฮาคือเก่าเด้อนี่ พี่ เบิ่งเด้อนี่ครับ พุ้น หอมแฮง โอ้ย หอมปลาแดกแฮงเด้อครับเด้อนี่ มาครับ มาบัดนี้เด้อ เฮาก็บ่ต้องหยังมากมาย เฮามาใส่กันเลย มื้อนี้เฮามีไก่ทอดไก่ย่างพร้อมเด้อนี่ ทอดก็มี ย่างก็มี มาครับ มา มาแจมกัน
ป้าบ่กินข้าวบ่ป้า
บ่พอเนาะ เบิดตัวมันบ่พอห่อ
โอ้ ครับมา
เค็มตับไต นี่ครับ
แล้วมันต่อไปเราต่อไป
มาเลยครับเด้อเนี่ย
แล้วมันจะสืบต่อกันเด้อ
โอ้ย มันเด้งๆเลย โอ้ย ผม
มีหลายครับ
จังได๋ก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ผมเลยนะครับเด้อ เพื่อสิได้เฮ็ดคลิปต่อไป มื้อนี้ก็สิฝากพี่ฝากน้องไว้ส่ำนี้นะครับเด้อ มื้อหน้ามีหยังกินเฮาก็ยังมาว่ากันนะครับเด้อ วันนี้ผมก็ฝากไว้แค่นี้นะครับนะ มาครับ มา สิแจมกัน ตำส้มเด้อนี่ มาครับ